สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่คือ ปราสาทนะคะเขาปลายบัตรหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาตามเล่าตรงนี้เป็นบารายนะคะเป็นที่เก็บของ ต่างๆไว้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะหามุมที่นั่งก่อนเนาะ ว่าจะต้องทำอย่างไรโอเค อาจารย์เคยนั่งอยู่ตรงนี้นานละ แต่วันนี้ได้มาถูกนั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังเนาะ อาจารย์ก็ขอ ถือ ไอเนี้ยไว้ด้วยนะคะ ความเชื่อนะคะถ้าเรามีต่อเทพเจ้าและเรามีการนับถือพระศิวะนะคะโดยส่วนตัวสมมุติเนาะถ้าเรามีการนับถือเราบูชาทวยเทพอยู่แล้วในสายมูนะคะในสายที่ชอบแสวงหาแล้วก็ชอบ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการกราบไหว้บูชาขอพรพื้นที่ของปราสาทเขาปลายบัตรหนึ่งก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่อาจารย์ยังมีความเชื่อว่าพื้นที่แถบนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ นะคะเพราะว่าทุก15ค่ำเนี่ยนะคะชุมชนแถบนี้เขาจะมองเห็นแสงนะคะ วันเพ็ญ15ค่ำเนี่ยจะเห็นแสงไฟเนี่ย ลอยขึ้นบนอากาศบนท้องฟ้าลำใหญ่มากนะคะแล้วก็ลอยไปที่ ปราสาทเขาพนมรุ้ง แล้วก็ประมาณตี 3แสงนั้นก็จะพุ่งขึ้นจากเขาพนมรุ้งแล้วก็มาที่เขาปลายบัตร ซึ่งทั้งเขาปลายบัตร1และก็เขาปลายบัตร2ทุกคนก็ต่างเห็นเช่นเดียวกันดังนั้นจากการสัมภาษณ์จากกลุ่มชนของชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยเขาบอกว่าเขามองเห็นแบบนี้ประจำตั้งแต่โบราณมาแล้วดังนั้นยังมีฐานคติความเชื่อว่าพื้นที่แถบนี้ยังมีมนต์ขลังยังมีสิ่งสำคัญที่ ถูกฝังอยู่ใต้ดินแล้วก็ยังมีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษอาจจะเป็นพระฤาษีหรือดาบสที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังคุ้มครองยังรักษาหรือยังมีการบำเพ็ญตนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดังนั้นการที่เราจะเข้ามาบูชานะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือผ้าขาวน้ำอบน้ำหอมนะคะแล้วก็ผลหมากรากไม้บายศรีหนึ่งคู่นะคะกำยานนะคะ หรืออาจจะมีบทสวดบูชาพระศิวะเป็นทำนองอินเดียนะเราสามารถมาเปิดในโทรศัพท์ก็ได้แล้วตั้งจิตอธิษฐานในองค์ปราสาทดังนั้นการที่เรามาที่นี่นะคะก็อาจจะเป็นสถานที่ในการแสวงบุญกับคนที่มาในสายเทพนะคะที่บูชาพระศิวะพระแม่อุมาแล้วก็ทวยเทพแล้วก็ต้องการที่จะมาเสริมพลังบุญบารมีบนภูเขาไฟที่ดับแล้วดังนั้นบรรพชนและบรรพบุรุษเนี่ยที่สร้างปราสาทนี้ขึ้นมาเนี่ยสร้างด้วยความศรัทธาสร้างด้วยความเลื่อมใสสร้างด้วยความเคารพนะคะดังนั้นเมื่อเกิดเป็นปราสาทขึ้นมาแล้วนะย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะดังนั้น การบูชาพระศิวะเนี่ยนะคะสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือ ความเจริญในหน้าที่การงานการบำเพ็ญตนนะคะแล้วก็ตาที่3ความสำเร็จนะคะ ต่างๆนะคะ แล้วก็ชีวิตของคู่ครองแล้วก็ในการติดต่อเจรจาในเรื่องของบริษัทหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ สำเร็จได้ด้วยนั่นเองนะคะ